สมุนไพรมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากอยู่รอบๆตัวแต่เราไม่รู้ว่าจะใช้ยังไง วันนี้เราจะพาเดินดูว่าธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยมันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง สวัสดีครับผมหมอรัตพลวันนี้จะพามาชมสวนสุรพันธ์ที่อยู่บริเวณตำบลหินกองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีวันนี้จะพาชมรอบๆสวนครับ ต้นแรกนี้ต้นข่อยเลยครับเนี่ย โบราณนี่เขาใช้สีฟันเอาเปลือกของต้นเนี่ยมาสีฟันแล้วก็เมล็ดข่อยนี่เป็นยาบำรุงอันนี้ก็กะเพรา ก็รู้ๆกันอยู่แล้ว ขับลม มาแว้งมะเขือพวงฮะอยู่ในแกงเขียวหวานอยู่แล้วเนี่ยต้นมะเขือพวงมีฤทธิ์ลดน้ำตาลด้วยนะครับมาแว้งเนี่ยตามพื้นก็มีเยอะเนี่ยตามเป็นวัชพืชทั้งนั้นสมุนไพรบ้านเราเนี่ย เนี่ยหญ้าแห้วหมูเนี่ย แห้วหมู หญ้าแห้วหมูว่า หัวมันใช้บำรุงกำลังดีคนโบราณชอบ ชาวบ้านสมัยก่อนดองเหล้า นี่ขึ้นนี่ก็ตำลึงนะฮะตำลึง นี่เหล็กสูงวิตามินเอเยอะทานแล้วบำรุงสายตาดี ชาวบ้านก็รู้อยู่มีขายทั่วไป เถาสะอึก แถวราชบุรีเขาเรียกเถาสะอึก แต่คราวนี้ไม่รู้ว่า ทางภาคอื่นเขาเรียกอะไรเนี่ยนี่คือสะอึก ก็เป็นฤทธิ์เย็น แก้พวกฟกช้ำ